สวดมนต์นะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมัสสะ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆัง นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กราบนมัสการพระเถระพระมัชฌิมะพระนวกะรวมทั้งสามเณรขอความสวัสดีจงมีแก่นักศึกษาบาลีมหาไวยากรณ์ทุกท่านครับ วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ สิบ มกราคม พศ สองพันห้าร้อยสิบเก้า เป็นการเรียน บาลีพื้นฐานเพื่อเข้าไปสู่คัมภีร์บาลีมหาไวยากรณ์ ครั้งที่ แปดสิบห้า คาถาพูดถึงตริยาตพุทธสมาสนะ ในทวันทสมาสอย่างเช่น ปุพพประปุพุตระอทุรุตระเนี่ยมันเป็นทวันทสมาส ในการประกอบรูปศัพท์ทวันทสมาสเนี่ยวิธีการของสรรพนามมีอย่างเดียวเท่านั้นคือแปลงโยเป็นเอ ในปุลลิง แล้วก็ ในทุกลิงเลยไม่แปลงนางเป็นสังและสานัง ก็คือก็คือไม่ต้องพูดถึง สาวิภัตติเพราะมันเป็น เอกวจนะ ก็คือเพราะว่าทวันทสมาสนี่มันเป็น สมาหารทวันทสมาส เป็นทวันทสมาสที่ไม่รวมกัน เป็นเป็นหนึ่งเดียวก็เลยมีรูปเป็น พหุวจนะเท่านั้นก็เลยแจกพัทมาลาเฉพาะที่เป็นพหุวจนะ วิธีการของพหุวจนะก็มีอยู่สองอย่างคือแปลงโยเป็นเอ โยท้ายอาการปุลลิงเป็นเอ แปลงสัง อ่าแล้วก็แปลงนางวิภัตเป็นสัง และสานังในทุกลิง วิธีการของสรรพนามที่ มีในทวันทสมาสมีในอสมารัฐวันทสมาสเนี่ยมีอยู่อย่างเดียวคือแปลงโยปฐมาเป็นเอ นอกนั้น ไม่ต้องแปลงนางเป็นสังและเป็นสานัง ปุพพาปราก่อนว่าปุพพะก่อนประประหลัง การก่อนและการหลังถ้าเป็นอีกทีนึงก็ทิศตะวันออกและทิศตะวันตก อ่าเพราะว่าทิศามันมีมันเป็นอิมันเป็นอิทธิลิงเท่านั้นทิศาที่แปลว่าทิศเนี่ย เป็นอิทธิลิงเท่านั้น ก็เป็นสถานที่ฐานะ ก็เป็นนปุงสกลิงเท่านั้น ก็เลยแปลว่าสถานที่เบื้องหน้าเบื้องหลัง นี้ในตติยาพุทธิสสมาเนี่ย ก็จะแล้วก็ เรียนไปแล้วก็คือ มีเฉพาะรูปที่แปลงโยวิภัตเป็น เอ เหมือนกัน นอกนั้น วิธีการของสรรพนามอื่นๆไม่มีเลย มีแต่เฉพาะแปลงโยวิภัต เป็น เอ ซึ่งซึ่งมันมีได้เฉพาะใน เอกวจนะในซึ่งมันมีได้เฉพาะในปุลลิงเท่านั้น ฉะนั้นในใน สามารถแปลงนาง ไม่สามารถแปลงนางเป็นสานังได้ แล้วก็ในอิทธิลิงก็ไม่แปลงสมิงเป็นสังสะเป็นสาด้วย เขียนเพิ่มนิดนึงตรงนี้ จะได้เข้าใจง่าย น่าจะได้เข้าใจนิดนึง ปุริสสมาสบางคนจะสงสัยว่าแต่ปุริสสมาสคืออะไร ปุริสสมาสก็คือสมาสที่มีบทหลักเป็นประธานนะบทหน้านี่ลงวิภัตติอะไรก็ได้ แต่ในที่เราเรียกว่าตติยาปุริสสมาส ทำไมถึงเรียกตติยาเพราะว่าบทหน้าลงตติยาวิภัตติในรูปวิเคราะห์ อย่างเช่นมาสาปุโพเนี่ย รูปในรูปวิเคราะห์เนี่ยมาสาเนี่ยลง ลงนาตติยาวิภัตติท้ายมาสะสับแปลงนาเป็นเอนะเพราะมาสะเป็นปุลลิง ปุพพศัพท์นี่เป็นบทหลังเห็นไหมเนี่ย ปุพพศัพท์นี่เป็นบทหลังเป็นปุลลิงก็ได้นะ ปุพพาอิทธิลิงอังนปุงสกลิงไหมมันเป็นได้สามลิงพระเนี่ย แต่บทหน้ามาสะศัพท์เนี่ยมันเป็นปุลลิง ลงในอัตวิเศษณะนะโดยเดือนโดยเดือน มาสะแปลว่าเดือน เดือนเดือนอ้ายเดือนยี่อะไรเงี้ยหมายถึงอย่างนั้น เดือนเวสาขะ เดือนอาสาฬหะ เดือน มาฆะ เป็นต้น บทหลังนี่เป็นประธานเราจะเห็นมันมีลิงตามบทหลังเห็นไหม โพ ก็สำเร็จเป็นมาเสนะปุโพสำเร็จรูปเป็นมาสะปุโพ ปุริโสมีลิงตาม ตามบทที่อัตที่สื่อถึง ก่อนโดยเดือนคือใครบุรุษที่ก่อนโดยเดือน ปุพพาอิทิลิงก็เหมือนกันถ้าปุพพา บทหน้าลงตติยลงตติยวิภัตติมาเสนะปุพพามาสปุพพาปุพพานี่มันเป็นอิทิลิงเพราะฉะนั้นศัพท์ที่มาสปุพพากล่าวถึงจะต้องเป็นศัพท์ที่เป็นอิทิลิง มีลิงเป็นเพศหญิง ในที่นี้ยกอิทธิก็มาจะยกจะยกกัญญาก็ได้กัญญาก็เพศหญิงใช่ไหม กัญญาก็ได้ มาเสนะปุพพามาสปุพพา ก่อนโดยเดือนผู้หญิงที่ก่อนโดยเดือน หญิงที่ก่อนโดยเดือน อาจจะเกิดก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยมาก่อน มาเสนะปุพพัง มาสปุพพังกุลัง ตระกูลที่ก่อนโดยเดือน ตรงนี้ยกจิตตังไม่ได้นะไม่เหมาะสมนะ จิตที่ก่อนโดยเดือนไม่ มันมันไม่ได้นะ มันไม่ไม่เป็นโอจิตยะคือไม่ ไม่ถูกต้องตามหลักสภาวธรรม ความไม่ไม่สมเหตุสมผล เราจะสังเกตว่าอุปสรรคเนี่ยมันเป็นที่ไม่ใช่สภาวธรรม คือมันมีสภาวธรรมอยู่อะเนี่ยผมพูดพูดผิดนะโพธิสัตว์ศัพท์โพธิสัตว์ที่แปลว่าบุรุษเนี่ยมันมีสภาวธรรมอยู่ก็จริง มีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ซึ่งในปุริสะในบุรุษคนเนี้ยมีปุริสภาวรูป มีภาวรูปที่เป็น บุรุษภาวรูปหมายถึงรูปที่แสดง รูปที่แสดงความเป็นเพศชาย ภาวรูปนี่ไม่ใช่ทัพพะไม่ใช่อวัยวะเพศชายนะ นะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่รูปร่างสันฐาน อ่ามันเป็น สุขุมรูปอะ คือเป็นรูปละเอียดที่รู้ได้ด้วยใจอย่างเดียว แต่ว่าองค์ธรรมมันมีองค์ธรรมปรมัตถ์ก็จริงแต่ว่า ในที่นี้กล่าวถึงทัพพะ คือตัวบุคคล ตัวบุคคล อิทธิก็เหมือนกัน กล่าวถึงตัวบุคคลกุลังก็กล่าวถึงตัวบุคคลฉะนั้นเราจะโยกจิตตังไม่ได้ก่อนโดยเดือนไม่ได้ จิตที่ก่อนเดือนมันอธิบายยังไงมันไม่ได้เพราะจิตมันเกิดดับเกิดดับตลอดเวลาเกิดก็ดับเกิดแล้วดับอย่างรวดเร็ว แบบชนิดที่นับไม่ทัน นับไม่ทันว่าหนึ่ง ดีดนิ้วมือครั้งเดียวเกิดดับไปแล้วแสนโกฏิขณะเนี่ยคนทั่วไปนับไม่ได้ เกิดแล้วก็ดับไปอย่างเร็วเร็วสามแสนโกขนาดนี้ก่อนโดยเดือนแปลว่าอะไร มันไม่ใช่นะ อันนี้มันไม่ได้หมายถึงสภาวธรรม มาสัพปุพพะเนี่ยทั้งสามลิงเลยเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงสภาวธรรมแน่นอน นี่อ่านตรงนี้เนี่ยจะเข้าใจง่ายขึ้นนะ วันนี้ใครอ่าน
นิชาภัทรค่ะ
อ่านนิพัฒน์อ่านนะ
เริ่มตรงไหนคะ
มาสัพ นี่ตรงนี้มาสัพ
มาสปุพพะเป็นตัปปุริสสมาสจึงมีบทหลังเป็นประธาน คือมีบทหลังเป็นองค์ธรรม ฉะนั้นจึงแจกปฐมาลาเหมือนปุพพศัพท์ในลิงค์ทั้งสาม แต่ไม่มีวิธีการของสรรพนามอื่น นอกจากการแปลงโยปฐมาวิภัตติทั้ง ท้ายอการันต์ เป็นเอ
คือไม่มีวิธีการอื่นเลยนะ ทั้งสามลิงเลย ก็คือ อ่า ไม่แปลงนางเป็นสังและสานังในลิงทั้งสามแล้วก็ในอิทธิลิงไม่แปลง ไม่แปลง สะไม่แปลงสิ่งเป็นสังเป็นสา นินชาพัฒน์จำได้ไหมสิ่งเป็นสังสาเป็นสาสูตรอะไร
ทัปปโตสมิงสานังสังสา
อ่าดีมากดีมาก อ่า แปลงเป็นยังได้ไหม แปลงได้
โย
อืม ทำไมไม่มีมาสัพปุพายะทำไม
ทำไมไม่มาสปุพายะมาสปุพายะ
เอ๊ะ มาสัพปุพายะจริงๆมันจะมีนะ นี่ไม่ใช่ไม่
แจกตามอิตถี
อายะยา ปะอ๋อใช่ทั้งสามลิง ไม่ใช่เป็นอายะและยาไม่ได้ ถ้าอิทีลิงแปลงไอเป็นอายะและยาไม่ได้ ถ้าถ้าปุพพศัพท์ อ่าไม่ใช่ปุพพปุพพสังปุพพายัง เป็นอายะและยาไม่ได้ แปลงแปลงสมิงเป็นอายะและยาไม่ได้ เนตาหิสมิมายะยามีสัพพนามตุตัม
จะไม่มาไม่ลง
ท้ายอีกทีลิงทั้งหมดเลยนะ อาใช้อาชื่อคะใช้ อีอีอูอูชื่อปัด แปลงเป็นแปลงสิ่งเป็นอายะและยาไม่ได้ นะ ก็เลยมีบุแปลงสมิงเป็นสังเป็นสังแปลง แปลง แปลงเป็นยังก็ได้อันนี้แปลงสมิงเป็นสังได้เพราะมันไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่เอ่อตติยาตปุริสสมาสใช่ไหม ไม่ใช่ผู้พิสมาสไม่ใช่ตติยาอ่าไม่ใช่ตติยาตปุริสสมาสไม่ใช่ไม่ใช่ทอนสมาสมันเป็นศัพท์เดียวล้วนๆอ่ะมันไม่ใช่สมาสมันก็เลยเป็นได้ไงแต่ถ้ามันเป็นสมาส ถ้าเป็นทอนทัสมาส ก็อ่าอันนี้อันทอนสมาสมันมันไม่ต้องพูดถึงแล้วสมิงมันไม่มีแล้ว ไม่มีเอกวจนะ ถ้าเป็น อ่าปุริสสมาส ติยาตปุริสสมาสมันก็เลยมีไม่ได้ มาสัพมาสัพปุพายะมีไม่ได้ มาสัพปุปัสสังก็ไม่ได้แปลงสมิงเป็นสังไม่ได้มันเป็นวิธีการของสรรพนาม อันนี้เข้าใจนะ อันนี้เรียนไปแล้วก็ ไม่พูดซ้ำ แค่ ให้เข้าใจมากขึ้นเฉยๆนะ ปุริสสมาสเนี่ย จะเป็นทุติยาตปุริสสมาสก็ตาม ตติยาตปุริสสมาสก็ตามจตุถีตปุริสสมาสก็ตาม ปัญจมีปุริสสมาสก็ตาม ทัพถีตปุริสสมาสก็ตาม สัตตมีปุริสสมาสก็ตามมีบทหลังเป็นประธาน มีลิงตามบทหลังมี มีองค์ธรรมคือบทมีบทหลังเป็นองค์ธรรม อย่างเช่นมาสาปุพพะ องค์ธรรมคือบทหลังบุพพาศัพท์องค์ธรรมคือบทหลัง แต่ปุพพะเป็นสรรพนามใช่ไหมมันจะต้องมันจะต้องเป็นสรรพนามนี่คือเป็นชื่อที่เป็นตัวแทนถูกป่ะ ที่เราเรียนรู้วิเคราะห์มาแล้วชื่อเป็นตัวแทนของศัพท์อื่นในลิงทั้งสามมันก็ต้องหมายถึงศัพท์อื่นที่กล่าวถึงอ่ะ
อ่า
องค์ธรรมก็คือปุพพศัพท์ก็จริงแต่มันเป็นองค์ธรรมของ มันมันเป็นสิ่งเดียวกับองค์ธรรม องค์ธรรมเนี่ยมันมันเป็นสิ่งเดียวกับที่ศัพท์นี้สื่อถึง
ครับ
ซึ่งที่ตั้งรู้วิเคราะห์ไว้เนี่ยก็คือ
อืม
กุลังตระกูล รูปวิเคราะห์มันทำให้เราเข้าใจชัดเจนขึ้นนะเวลาเราแปลเราแปลไปตามรูปวิเคราะห์ รูปวิเคราะห์ของสรรพนามถ้าเราตั้งรูปวิเคราะห์ของสรรพนามไม่ได้เราไม่รู้ว่าสรรพนามะตั้งรูปวิเคราะห์ยังไง เรามันก็ไม่เข้าใจความเข้าใจมันหายไป ไม่ชัดเจน อ่าทีนี้มาดูผู้พิสมาสบ้าง อ่าผู้พิสมาส อ่าตัวนี้
ไม่มี ไม่มีวิธีการของสรรพนามในพหุพลีหิสมาส เพราะเป็นสมาสที่มีอัญญปทะ อัญญป อัญญบท คือบทที่ คือบทอื่นเป็นประธาน แต่ในทิสันตราลัตถะ แต่ในทิสันตราลัตถะ พหุพลีหิ คือพหุพลีหิสมาสที่มีอรรถถือเอาระหว่างแห่งทิศ มีวิธีการของสรรพนามทั้งหมด โอ้พิสุ ระหว่างทิศ
ทักขิณปุพพา ก่อนนะทักขิณ ทักขิณปุพพา อ่าทักขิณทักขิณสาจะ วัสสาจะยะทันตราลังสายังทักขิณปุพพา วินิสา ยังฐานังอันว่าที่ใด
ยังฐานังอันว่าที่ใด
จริงว่าจุดใดก็ได้นะจุดใด อันตราลังถือเอาระหว่าง
อันตราลังถือเอาระหว่าง
ทักขิณสาจะแห่งทิศใต้ด้วย
ทักขิณัสสาจะแห่งทิศใต้ด้วย
อุปสาจะแห่งทิศตะวันออกด้วย
ปุพพัสสาจะแห่งทิศตะวันออกด้วย
สาอายังวิทิสาอันว่าทิศเฉียงนั้น
สาอายังวิทิสา อันว่าทิศเฉียงนั้น
สายังสายังนี่ตัดบทเป็นสาอายัง สาสาก็คือตสรรพนาม
เป็นสา
ลงตสรรพนามแล้วก็ลง ลงไอทิโชตกปัจจัย
เพราะว่าทิสาเป็นเพศหญิง
เป็น ตาศัพท์ตาศัพท์แบบศัพท์เดิมคือตา
อืม
แล้วลงสีวิพัฒน์ในบล็อกสีวิพัฒน์แปลง สอน ของตสรรพนามเป็นสาอักษร ก็เลยเป็นสา สาก็เลยแปลว่านั้นนั้นที่เป็นผู้หญิงนะ อายังก็เป็น อายังก็แปลว่านี้แต่เราเอาสาเป็นประธานเอาสรรพนามสองตัวเอาตัวแรกเป็นประธาน ไม่ต้องแปลว่าทิศเฉียงนั้นนี้หรือทิศเฉียงนี้นั้นไม่ต้องนะทิศเฉียงนั้นเลย ทิศเฉียงนั้น
อ้าวแล้ว แล้วอายังเราใส่มาเพื่ออะไรคะถ้างั้น
มันให้มันสวยอ่ะเพราะ
อ๋อ
ไม่ใส่ก็ได้ แล้วกินสาจากปุปสาจากยะตันตราลังสาและกินปุพพา สายังมันเพราะกว่าเพราะว่ามันอังเหมือนกันไหมไม่กี่เหมือนกัน
อ๋อ อ๋อ
และกินสาจากปุปสาจากยะตันตราลัง ยังสายังเพราะกว่าอายัง กินปุมีเยอะนะในคู่พิสมาที่ที่ใช้สรรพนามสองตัว สาอายังวิทิสาอันว่าทิศเฉียงนั้น
สาอายังวิทิสาอันว่าทิศเฉียงนั้น
ดากินปุบบาชื่อว่าดากินปุบบา
ทักขิณปุพพาชื่อว่าทักขิณปุพพา
ทิศตะวันออกเฉียงใต้
ทิศตะวันออกเฉียงใต้
จริงๆถ้าแปลเราจะต้องแปลทิศใต้เฉียงตะวันออกแต่ในภาษาไทยเราไม่ได้ใช้แบบนั้น
อืม
เราแปลเอาทิศตะวันออกเป็นหลักก่อน วิทิสาได้แก่ทิศเฉียง
วิทิสาได้แก่ทิศเฉียง
เขาจะแล้วใส่อันว่าทิศตะวันออกเฉียงใต้เอาเปิดก่อนนะอันว่าไม่ได้นะ ผิดไปนะ ใส่อันว่าไม่ได้เพราะอันว่ามันมาจากวิภัตอ่ะมันมาจากธรรมาวิภัตอันนี้เราเอาวิภัตออกแล้ว
อืม
อิทิลิงอิอิทิโสตกปัจจัยไม่ต้องเอาออก เป็นส่วนหนึ่งของศัพท์เดิม ไม่อันว่าไม่ได้นะต้องตัดออกเขาได้เราแก้แล้วแก้ในเอกสารแล้ว อันว่าไม่ได้อันนี้ต้องเอาเอาออกเอาวิภัตออก
เอา
ยะทันตราลังว่าถือเอาในระหว่างยะยังแต่บทเป็นยังอันตระ ยังยัง อันตราลัง อันตราลังอันตราลัง เป็น ทุติยาอปุริสสมาส สำเร็จรูปมาจากอันตระแปลว่าในระหว่าง อันตระแปลว่าระหว่างนะ อันตราแล้วก็อาบทหน้าราธาตุ แปลงระรอเรือเป็น เป็น รอจุฬาแปลงแปลงระรอเรือเป็นรอลิงแล้วก็แปลงรอลิงเป็นรอจุฬา ราธาตุแปลว่าถือเอา ถือเอาซึ่งระหว่าง
พระ
ในในในคำแปลไม่มีคำว่าซึ่งเอาซึ่งออกถือเอาซึ่งระหว่าง ต้องจำคำแปลไว้นะถือเอาซึ่งระหว่าง
ตะวัน
ต่อไปนะอุตรปุพพา แปลได้เลยแปลเราเห็นว่าแปลว่าอะไรบทแปลว่าอะไร
บทแปลว่าอะไร
อุตรปุพพาแปลว่าอะไร
อุตระ อุตระด้านหลัง
แม้อุตรแปลว่าบน
ซ้าย
ใต้เหนือ
ท่องมาหรือยังท่องมาหรือยังสัพพะรัตมะยะอัญญะอัญญตระอัญญตมะอุปปะระอปะระนะกินะอุตระอัตระยะตะอิตะอิมะอมุกิง เอกะอุปะยุติจตุตุมหะอัมหะ อิติสัตตปิติสัพพนามานิสัพพนามตติกานิต้องคำต้องคำแปลต้องแปลได้ด้วยนะ อุตระแปลว่าเหนือ แปลว่าบนก็ได้แปลว่าเหนือ ในทิศหมายถึงทิศเนี่ยทิศเหนือ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ถ้าตามบาลีถ้าแปลตามลำดับเลยนะทิศทิศทิศตะวันออกทิศเหนือเฉียงตะวันออกแต่ในภาษาไทยเราไม่ได้ใช้แบบนั้น แปลนะยังฐานังอวทิศใด
ยังฐานังอันว่าทิศใด อันว่าที่ใด
อันตราลังอ่าที่จะโทษที
อันตราลัง
ยันอ่าทิศไม่ได้นะ ทิศไม่ได้
ที่
จริงๆถ้าเราอืม เราจะไปอย่างนั้นก็ได้แต่ต้องไม่โยกฐานะเข้ามา ยังอันว่าทิศใดเงี้ยได้ เพราะเราเราไม่ได้เราไม่ได้ยกบาลีเข้ามา แต่ในนี้ต้องว่าที่ยังจุดใดก็ได้จุดใด ยังฐานังอันว่าที่ใด แต่ ยังฐานังอันว่าที่ใด อ่ะแปลดิ พูดมาตาม ยังฐานังอันว่าที่ใด
อ้าว เสียงไม่เข้าเหรอคะ
ไม่เข้า
ฮัลโหลได้ ได้ยินไหมคะตอนนี้
เออ เอา มาตามนะยังฐานังอันว่าที่ใด
ตอนนี้ ยังฐานังอันว่าที่ใด
อันตราลังคือเอาระหว่าง
อันตราลังถือเอาระหว่าง
อุตรสาจะแห่งทิศเหนือด้วย
อุตรสอุตรัสสาจะ แห่งทิศเหนือด้วย
สาไออา แปลไม่ครบทั้งหมดอุปสาจะอุปสาหหาย
ตะวันออก
ปุปสาจะแห่งทิศตะวันออกด้วย
ปุพพัสสาจะแห่งทิศตะวันออกด้วย
สาอายังวิทิสาอันว่าทิศเฉียงนั้น
สาอายังวิทิสาอันว่าทิศเฉียงนั้น
อุตรปุพพาชื่อว่าอุตรปุพพา
อุตรปุพพาชื่อว่าอุตรปุพพา
ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
วิทิสาได้แก่ทิศเฉียง
วิทิสาได้แก่ทิศเฉียง
เราจะสังเกตว่าองค์ธรรมไม่ใช่ ทิศใต้ ไม่ใช่ทิศตะวันออก แต่คือ ระหว่าง องค์ธรรมคือยะทันตราลังสายังตรงนี้ สถานที่ในระหว่างหรือ ทิศในระหว่าง ใช่ไหมนี่คือผู้พิสมาส องค์ธรรมไม่ใช่ทั้งบทหน้าและบทหลังแต่คือบทอื่นบทอื่นคืออะไรคือทิศเฉียง คือที่ในระหว่างทั้งสองทิศ อันนี้ก็เรียกว่าทิสันตราและผู้ปี ผู้ปีสมาสที่มีอัต ถือเอา ระหว่าง แห่งทิศ ผู้พีนะผู้พีสมาส อัฏฐะ ที่มีอัตอันนี้เป็นอันก็เป็น ที่ ที่มีอัตคือเอาระหว่างแห่งทิศเฉียง ทารากรอุตรสา ลงวิภัตติอะไร
แห่ง
อุตรสา อุตรสาลงวิภัตติอะไร
อ่าสัตตมีวิภัตติครับ อืม
จะมีได้ไงแห่ง
อ๋อ อืมนะ
เราไม่แม่นใช่ไหม สตมีแปลงแปลงแปลงสมิงเป็นสาได้ไหม
ใช่ครับ ไม่ไม่ได้
ไม่ได้ต้องแปลงสมิงเป็น
แห่งของเมือง
ครับ
เป็นสาเป็นสาด้วยแปลงอะไรเป็นสา
สั คณิติโนคาตโตสมิงสานังสังสา สา
สองสิมเป็นสังสาเป็นสา นี่คือสาวิภัตตินะ
สะ
แปลงสาเป็นสา
อ๋อฉัฏฐี
ใช่ก็สติวิภัตติไงนี่ไงแห่ง
แห่งของเมืองฉัตรี
เราต้องสังเกตดีๆเห็นป่ะเนี่ยสังเกตดีๆทำไมถึงใช้รูปนี้ สมมุติถ้าเราเขาถ้าถ้าถ้าเราอ่านคัมภีร์แล้วมีแต่รูปวิเคราะห์เราแปลไม่ได้ใช่ไหมเราจะแปลไม่ได้หรอกเพราะเราไม่แม่น เราไม่แม่นพระธรรมาลา ไม่แม่นสูตร ถูกป่ะ เราแปลไม่ออกเราแปลไม่ออกแปลว่าอะไร หลวงพ่อจะให้ท่องทุกวันเลยนะพ่อวัดธรรมโอเนี่ยพระอาจารย์เล่าหลวงพ่อบอกพ่อบังคับเลยต้องท่องทุกวันพระธรรมาลาเนี่ย ห้ามขาด ท่องจนคล่องเลย คล่องแล้วก็ต้องทวนทวนสับไปสับมากลับไปกลับมาเงี้ย เปลี่ยนศัพท์บ้างอะไรบ้างเนี่ย ต้องท่องให้คล่องเลยสูตรก็ต้องแม่นเนี่ย สิ่งเป็นสังสาเป็นสาด้วยกัปปโดสปิงสานังสังสาพอเป็นสาแล้วทำไงลงสาอาคมด้วยสูตรอะไร ทาก่อน
สังสาสุเวกะวจเนสุจะ
ใช่ นะ ในเพราะสังและสาลงสาอาคม อุปสาก็เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นสา ต้องต้องแม่นเลยนะต้องแม่นเลย เราต้องได้มาตรฐาน แต่กินนะอันนี้ก็เป็นปฐมาลา เฮ้ยทำไม อ๋อจริงมันควรจะมีสอง ลืมแก้เนี่ย ทิศระหว่าง เป็นวสุ เป็นเป็นเอกวจนะ ตามปกติมันมีผู้วจนะได้นะ อืมควรจะมีผู้วจนะได้ ตะวันออกทิศใต้ทั้งหลายทวารแห่งทิศตะวันออกทิศใต้ทั้งหลาย จริงๆโดยองค์สภาวธรรมมันก็ไม่ควรมี คือมันมันมันตามกฎไวยากรณ์มันมีได้ก็จริงอ่ะแต่มันไม่ได้ใช้ ไม่ไม่น่าจะได้ใช้ แต่ในเอกสาร ในพระมาลาของพระธรรมอูมีมีแสดงพระวจนะไว้อยู่ เดี๋ยวสารากรลองตรวจพระมาลาฉบับอื่นเขาใช้หรือเปล่ามีพระวจนะหรือเปล่า
อันนี้เหรอครับ
ก็กินนะ เออ เดี๋ยวไว้ก่อนก็ได้ไว้ก่อนก็ได้ จริงๆมันมีได้แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ใช้ก็เลยไม่ต้องแสดงก็ได้ ก็แต่ว่าก็เหมือนมันก็เหมือนอันอันตะอ่าอันตะอัตศัพท์อะที่ว่าตน ใช้จริงๆอ่ะ ใช้เอกวจนะพหุวจนะมันไม่มีมันไม่ใช้อะแต่ว่าตาม ธรรมาลาโสตะ ตามกระแสแห่งพระธรรมาลามันมีได้ สอบพระวาโอมีนะมีพหุวจนะด้วย จริงๆก็เขียนไว้แต่ว่า ไปแก้ เอาไว้ก่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวก่อน นะ ตัวนี้นะ
อันหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่
อนึ่งแม้วิธีห้ามการแปลงสมิงเป็นอายะและยา ก็เป็นวิธีการของสรรพนามเช่นกัน จึงไม่แปลงสมิงเป็นอายะและยา ในทิสันตราลัตถพหุพลีหิ